สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม วันนี้ก็เสียงรบกวนนะครับผมฝนตกหนักมากเลยนะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับผมจะมี เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง ห้า หก นะครับผมไปแบบด่วนๆนะครับผมฝนตกนะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ห้านะครับผมวิ่งรูด เจ็ด กับสองนะครับผม สำหรับห้านะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ และก็ห้าหกนะครับผม สำหรับเจ็ดนะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกกับเจ็ดเก้าก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ แล้วก็สองห้านะครับผม สำหรับกันนะผมตัวกันนะผมจะมีห้าเก้า เจ็ดแปด แล้วก็สองแปด เบิ้ลห้าห้านะครับผมเจ็ดเจ็ด แล้วก็สองสอง สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางเหมือนเดิมนะครับผม คือหนึ่งสี่หกนะครับผม หนึ่งเจ็ดเก้า แปดห้าสี่ เก้าเจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดห้าสอง แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่ ห้า วิ่งรูด สอง เจ็ด กับ สอง นะครับผมเม็ดเดียวนะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม เม็ดเดียว ห้า นะครับผม ห้า จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ สำหรับ เจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดหก นะครับผม เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง สำหรับ สอง นะครับมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ ในชุดกันนะครับผมมี ห้าเก้า เจ็ดแปด แล้วก็ สองแปด เบิ้ล ห้าห้า เจ็ดเจ็ด สามตัวนะครับผม หนึ่งสี่หก หนึ่งเจ็ดเก้า แล้วก็ เจ็ดห้าสอง นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตามให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ